สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำไก่คาราเกะนะครับผมวัตถุดิบก็จะมี ไก่นะครับผมอันนี้ผมใช้ส่วนสะโพกนะครับหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วผมแล้วพริกไทยครับ แล้วก็ โชยุครับ ขิงสับครับ กระเทียมครับเดี๋ยวมาหมักกันเลยนะครับผมอันดับแรกใส่กระเทียมมาก่อนเลยครับ แล้วขิงสับครับ พริกไทยครับ แล้วโชยุครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม แล้วหมักแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับผม นี่ครับหลังจากเราหมักไปครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาคลุกแป้งกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาทำทอดกันนะครับผม นี่ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม